สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็อรุณสวัสดิ์ไปยัง FC MotoGP ทุกท่านด้วยเช่นกันนะฮะเจอกันกับผมในรอบเช้าหวังว่าการอัดคลิปแต่เช้าในตอนนี้แล้วก็จะไปโพสต์จะไม่มีปัญหาเมื่อวานนี้ผมในช่อง F1 นะฮะหลายชั่วโมงครับกว่าที่จะโพสต์เสร็จไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสัญญาณหรือว่าเพราะโทรศัพท์เพราะอะไรกันแน่ก่อนที่ MotoGP จะมาถึงนะครับตั้งแต่สัก 7:40 ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะฮะหลังจากนั้นก็จะไหลยาวไปนะครับก็ติดตามโปรแกรมตารางการแข่งขันที่เพื่อนๆ save กันเอาไว้ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาคั่นคลิปนี้ด้วย World Superbike เมื่อวานนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมในวันแรกของ World Superbike ที่อารากอนในสเปนครับ FP1 FP2 เสร็จสิ้นกันไปเราได้เห็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนักแข่ง BMW ซึ่งเป็นผู้นำคะแนนสูงสุดอยู่ในตอนนี้ก็คือ Toprak Razgatlioglu ฮะ กลับมาคราวนี้ไม่ทำให้แฟนๆที่รอคอยผิดหวังหายไปร่วมๆเกือบเดือนครับ4 สัปดาห์ละ2 สนามไม่มีแต้มแม้แต่คะแนนเดียวเนี่ยแต่ในเมื่อวาน session การฝึกซ้อมทั้ง2รอบโดยเฉพาะในรอบแรกนั้นเร็วสุดครับ กดเวลามาหัวแถวได้ใน รอบที่2นะครับไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะฮะก็คือมาในคันที่9แต่นะครับก็ BMW อีกคันนึงเนี่ยก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือการ์เกรอบหมายเลข31แต่เวลาโดยรวมนะครับ Combine Practice เอามารวมกันแล้วเนี่ย Toprak ยังคงเรียกว่าเวลาอยู่ในกลุ่มหัวแถวอยู่ แต่นั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าหายไปในแบบนี้เนี่ย จะแบบว่าส่งผลกระทบต่อเรื่องของร่างกายเรื่องของอาการบาดเจ็บ ที่บอกว่าปอดจะมีรอยรั่วหน่อยนึงเนี่ยนะฮะมันจะมากน้อยเพียงใดการซ้อมเนี่ยเขารันนึงเขาอาจจะวิ่งได้อาจจะไม่ได้เยอะมากมาย ก็คือจะเน้นการปรับ setting อะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งการแข่งขันมันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงการแข่งขันนี่ก็จะต้องวิ่งต่อเนื่องกันนะครับถ้าเป็น Superpole Race ก็ประมาณ 12-13 รอบอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นงานแข่งขันจริงก็20 กว่ารอบเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้ต้องใช้ร่างกายใช้พลังงานใช้อะไรที่มันแตกต่างกันไปแล้วอารากอนในที่นี่เป็นสนามวนซ้ายที่ มันมีความท้าทายในการใช้ร่างกายนะฮะเรื่องของโค้งเรื่องของการขึ้นเนินลงเนินเรื่องของ การบังคับเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ทักษะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใน MotoGP ในการแข่งขันเดือนนี้แล้วเนี่ยมีปัญหาก็คือมัน track เนี่ยมันลื่น track มันจะ อาจจะทำปฏิกิริยากับเรื่องของอุณหภูมิ นะฮะประมาณนั้นหมายถึงว่าช่วงเดือนนี้แล้วนะครับทำให้นักแข่งเกินครึ่งเนี่ยออกมาบ่นกันเลยนะครับว่าโอ้ขับยาก ทำความเร็วกันไม่ได้เลยทีเดียวแต่นะครับ1 เดือนผ่านไปดีขึ้นฮะ แต่ก็ถือว่าการเทพื้นยางมะตอยใหม่เนี่ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ส่วนของอุณหภูมินะครับจากที่เย็นๆ ในตอนนี้ก็คือว่าอุ่นขึ้นชัดเจนเลยประมาณ 26-27 องศาอุณหภูมิอากาศนะครับแล้วอุณหภูมิ track ก็ ประมาณ 30นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคขึ้นกว่าตอนที่เป็น MotoGP เยอะเลยนะฮะดังนั้นนักแข่งในเมื่อวานนี้ก็เลยกดเวลากันออกมาซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นเวลาที่ยังไม่คงที่ครับน่าจะเร็วขึ้นไปกว่าที่ได้อีกอยู่เพราะว่ายังเหลือการฝึกซ้อมในรอบสุดท้าย หรือว่ารอบ FP3 นี่อยู่ในวันนี้ฮะแล้วก็จะเป็นรอบ Super Pole คือ World Superbike เขาจะแข่งขันไม่เหมือน MotoGP เขาจะแข่งขันกัน3 race race ที่ 1 race ที่ 2 แล้วก็ Super Pole Race ครับวันนี้จะเป็น รอบ race ที่ 1 นะฮะแต่ก็จะมีการ qualify ก็คือ Super Pole เฉยๆไม่มีการได้แต้มเขา qualify แยกกันเอาง่ายๆครับ race ที่ 1 race ที่ 2 ไม่ได้เอาผล แบบผลเดียวเหมือน MotoGP MotoGP แข่ง sprint แข่ง main race เนี่ย qualify มาทีเดียวก็คือใช้ 2 เลย นี่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของตรงนี้ฮะ เมื่อวานนี้เราได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับที่น่าสนใจน่าโดดเด่น ถ้าเป็นการฝึกซ้อมในวันแรกเนี่ยผมว่าในรอบแรก FP1 เนี่ยผมว่ายังไม่มีอะไรมากมายนักนะครับ Toprak ก็กดเวลามาช่วงท้ายๆเนี่ยเร็วสุดแซงหน้าขึ้นมา แต่ในก่อนหน้านั้นก็อยู่ในกลุ่มหัวแถวนั่นแหละ คือทำไมถึงบอกว่ายังไม่ได้อะไรมากมายนักก็คือ ในการลงสนามก็จะเก็บ <coughs> เขาจะเก็บข้อมูลกันซะก่อนนะครับเน้นการเก็บข้อมูลเน้นการ setting หา setting ที่มันดีที่สุดที่มันลงตัวที่สุด แล้วก็ เรื่องการปรับสภาพร่างกายตรงนี้ด้วยนะฮะ เลยทำให้ ของจริงเนี่ยครับอาจจะโผล่มาในช่วงหลังนะฮะแต่นะครับเราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ Ducati แม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นมาใน อันดับหนึ่งแต่ก็อยู่ในกลุ่ม top ตลอดเลยฮะอยู่ในแถวหน้าตลอด นั่นก็เพราะว่า Ducati เป็นเจ้าแห่งที่นี่นะฮะ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็มาประสบความสำเร็จไว้ที่นี่แบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเหมาเหมานะแบบผูกขาดกันเลยทีเดียว แล้วในที่นี่ในฐานะของนักแข่งที่เป็นเด็กถิ่นนะครับเจ้าถิ่นที่อัลโรบอติสตานี่คือ home race ของเขาครับสเปนเนี่ย เขาก็กดเวลามาใน top 2 top 3 ได้สบาย ในขณะที่นิโคโลบูเลกาครับแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกในการขับ ของรุ่นใหญ่นะครับ World Superbike ที่นี่เนี่ยแต่เจ้าตัวก็ตามบาติสตามาติดๆเลยนะฮะบ่งบอกชัดเจนนะครับว่า Ducati ยังน่ากลัวในที่นี่ครับ แล้วก็ Ducati คนอื่นๆนะครับที่เป็นทีมรองทีมอิสระเนี่ยก็เร็วฮะ ดาริโลเปตุชีผู้ชนะสนามที่แล้วชนะแบบเบิลเลยนะฮะมาในที่นี่ก็ยังคงไว้ลายยังคงต่อเนื่องนะครับความร้อนแรงได้ ก็ถือว่าตามมากันไม่ได้ว่าห่างเยอะ รวมทั้งอังเนียเอียนโนเน่ฮะ รถคันสีเหลืองๆหมายเลข29 ครับ อันนี้ก็ Ducati เหมือนกัน แม้กระทั่งแซมโรสนะครับนักแข่งน้องใหม่ก็เป็น Ducati วีฟานะจากมาร์ค VDS ครับคันสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย อันนี้ก็โผล่กันมา แล้วก็เป็นการสู้กันของทาง Ducati นั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมี BMW เนี่ยสอดแทรกกันเข้ามา จริงอยู่ครับว่าในช่วงแรกนั้น Honda เนี่ยทำให้แฟนๆเนี่ยโอ้ว้าวกันพอสมควรนะ นักแข่งเจ้าถิ่นเลยนะครับ ทั้งคู่ทั้งชาวิเวเฮมนะฮะหมายเลข97 แล้วก็หมายเลข7หมายเลข7อิเกเลโคน่านะครับทำเวลามาได้ลุ้นใน top 10 แต่พอในรอบที่ 2 เวเฮก็กดเวลาไม่ไหวแล้วฮะมีแต่เพียง เลโคน่านะครับที่มาในคันที่ 7 ที่ 8 ราวๆนั้นนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นทั้ง Ducati กับ BMW นั่นแหละนะที่เรียกว่าบี้กันอย่างสูสีกัน นะฮะกบเรเกอร์รอบก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีในรอบที่ 2 ในรอบบ่ายนะฮะกดเวลากันมาเร็วทุกช่วงกันเลยทีเดียวบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่าถึงแม้ว่า จะไม่มี Toprak นะครับซึ่งความจริงคือมี ผมพยายามจะบอกว่า BM เนี่ยเขาดีในตรงจุดนี้ในภาพรวมนั่นแหละ นะ มองแบบนี้ก็น่าจะได้ลุ้นกันยาวๆครับใน วันนี้สำหรับ race ที่ 1 แล้วก็ในพรุ่งนี้สำหรับ2 race ที่เหลืออยู่เนี่ย เราอาจจะได้เห็น Ducati เนี่ยจะไม่ได้ผูกขาดแล้วหรือเปล่านะครับ Toprak เองก็เคยกล่าวนะครับว่าเขาอยากชนะในที่นี่นะฮะเขายังไม่เคยชนะในที่นี่เลย ใน World Superbike เนี่ยอยากจะชนะดูนะครับในสนามวนซ้ายเนี่ย ครั้งที่แล้วฝนตกก็บอกว่าไม่เคยชนะในสนามฝนเลยนะครับก็น่าเสียดายนะครับไม่มีโอกาสใน สนามก่อนหน้านู้นแต่ก็ไม่รู้ว่าอีก4สนามฝนจะมาหรือเปล่ามาในที่นี่ก็บอกว่าไม่เคยชนะในที่นี่นะครับก็อยากจะลองดูแต่ดูจาก ตัวเลขดูจากอะไรแล้วเนี่ยก็คงจะได้ลุ้นกันอยู่นะครับในระดับหนึ่งเลยทีเดียวละเจ้าตัวก็บอกเมื่อวานนะครับว่าเน้นการจำลองการแข่งขันจริง ก็คือวิ่งแบบลองรันแบบยาวๆนั่นแหละ ทำไมถึงลองแบบนี้ครับก็คือลองเพื่อจะให้ดูร่างกาย ในเมื่อวานนี้เนี่ยเขาเนี่ยนะครับถูกอนุญาตทีมแพทย์อนุญาตให้ลงสนามได้ก็จริงในรอบ FP1 เนี่ยแต่จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องเอาเรียกว่าผลต่างๆเนี่ยนะครับมาประเมิน ว่าสภาพร่างกายปฏิกิริยานะครับอาการบาดเจ็บที่ปอดเนี่ย มันส่งผล ระดับไหนจะได้ตัดสินใจว่าอนุญาตให้ลงสนามในรอบต่อๆไปได้หรือเปล่า ดังนั้นเขาก็เลยเน้นในตรงนั้นกันนะครับเลยทำให้ ก็ รอบที่2รอบบ่าย FP2 นี่ก็ไปลงสนามได้ นะฮะไปลงสนามได้เขาบอกว่าเขาเหนื่อยขึ้นเล็กน้อยครับคือกลับมาได้นะครับแต่ร่างกายมันยังไม่เหมือนเดิม แต่มองว่า เขายังคง จะต้องแบบว่า คือเก็บข้อมูลตรงนี้กันไปก่อนแต่เจ้าตัวว่ามันเป็นแค่วันแรกเองแต่ผมก็ยอมรับว่าผมเหนื่อยขึ้นนิดหน่อยร่างกายก็อาจจะยังไม่เท่าเดิมแม้ว่าผมจะฟิตสามารถลงสนามได้ก็ตาม รถบอกว่ามันมีอาการเหวี่ยงนะครับก็น้อยลงนะอาการเหวี่ยงนะครับอาการไม่นิ่งเนี่ย การยึดเกาะก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ครับเจ้าตัวบอก เรื่องของการเลี้ยวเรื่องของการหยุดรถเนี่ยอันนี้อาจจะทำได้ยากขึ้นนิดหน่อย แต่ก็หวังว่าในวันนี้เนี่ยครับวันที่2เนี่ยจะสามารถปรับปรุงเรื่องของตรงนี้และจะสามารถเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่ง นะฮะก็แน่นอนนะครับร่างกายของคนที่พักไปเนี่ยเขาพักไป4 สัปดาห์เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนเชื่อไหมฮะอันนี้ตามคำบอกเล่าของเจ้าตัวก็บอกว่า ไปก็เหมือนพักผ่อนอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้ลงฝึกซ้อมอะไรเลยไม่ได้จับมอเตอร์ไซค์เลย ในรอบเกือบเดือนนะฮะแล้วอยู่ๆก็กลับมาแล้วกลับมาจับเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยเดียวนะฮะอย่างที่บอกไปครับว่า 90 กว่าแต้มเกือบ100 แต้มที่ออกนำในตอนแรกนะครับออกนำอันดับที่2นิโคโลบูริก้าอยู่เนี่ย ตอนนี้เหลือแค่13 แต้ม ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ลงในสนามนี้เนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่จะโดนแซงอยู่แล้วล่ะนะฮะหรือต่อให้ลงเนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าเรื่องของการยืนระยะของร่างกายเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือ World Superbike ก็จะมี3 race 50 62 แต้มครับ มี 62 แต้มให้ได้ชิงชัยกันแล้วส่วนต่างแค่ 13 แต้มเนี่ย มันจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าล่ะก็ถือว่าท้าทายนะครับพอสมควรเลยนะ แล้วบูเรก้าเอง ก็ทำได้ดีซะด้วยสิฮะแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกใน World Superbike ในที่นี่นะฮะ แต่เห็นไหมครับว่าเกาะกลุ่มนะครับเป็นคนที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับแต่พอแข่งขันจริงเนี่ยก็จะมีความนิ่งคือเก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอนี่ก็คือเป็นจุดเด่นของนักแข่งหมายเลข11นะครับที่ทาง Toprak เนี่ย จะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด นะทุกคนเอาลองมารอดูกันนะครับในวันนี้นะครับจะเป็นไปยังไงกับรอบการฝึกซ้อมที่เหลือ1รอบ FP3 นะฮะสำหรับ BM สำหรับ Ducati ครับที่ได้เบียดบี้สู้กันกับนักแข่งหลายๆคนหวังว่าการแข่งขันมันจะเต็มไปด้วยการสู้กันที่มีนักแข่งหลายๆคนขึ้นมานะครับมันจะได้สนุก ใส่เดี่ยวกันแล้ว ถ้ามันมีอยู่2คนอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ไม่เต็มอิ่มสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีอยู่4คัน5คันได้มาบู๊ได้มาอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจแฟนๆนะฮะค่ายอื่นยังคงยากอยู่ครับผมมองจากศักยภาพการซ้อมนะ ยามาฮ่าจอนนี่กลับมาก็ยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับอันนี้ก็พักยาวเหมือนกัน คาวาซากิก็ไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ครับในรอบนี้นะฮะ เลยมองดูว่าน่าจะเป็นแค่ BMW กับทาง Ducati ครับที่จะได้ใส่เดี่ยววัดใจกันนะครับสโปทีวีนะฮะสโปทีวี SPO TV รับหน้าที่ถ่ายทอดสดครับแต่ไม่มั่นใจว่ามันจะถ่ายทอดแบบเหมือนบางสัปดาห์เนี่ยบางสนามเนี่ยมันก็ถ่ายทอดหลายช่องทาง บางทีสโปทีวีปุ๊บบางทีอาจจะย้ายไปช่องสปอร์ตทีวี5อะไรเงี้ยสปอร์ตทีวี4ซึ่งเป็นช่องของทางโปรตุเกสเขานะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นสปอร์ตทีวีทั้งหมดนะครับจะได้ดูแบบว่า ชัดเจนหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าย้ายไปช่องสีเหลืองๆนะครับช่องสปอร์ตทีวี5เมื่อไหร่เนี่ย อันนั้นจะบรรยายเป็นภาษาโปรตุเกส บางท่านอาจจะบอกว่าเขาคุยอะไรกันครับผมไม่รู้เรื่องฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับเอาไปดูกันนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันก็เดี๋ยว จะบอกกันไว้ให้นะครับก็ถ้าเป็นช่วง qualify ก็จะมาเวลาประมาณสัก4โมงประมาณนั้นครับ4โมงเย็นถ้ารอบการแข่งขันจริงก็ประมาณทุ่มกว่า2ทุ่มมันก็จะไป ไม่ชนกับทาง MotoGP นะ MotoGP จะมาเร็วนะครับทุกคนส่วน MotoGP ก็ย้ำนะครับ TNT Sport 2 แล้วก็ Sport TV 2ฮะไปรับชมกันได้นะครับในวันนี้สำหรับ MotoGP ก็จะมีรอบ Qualify ที่เหลืออยู่รอบการฝึกซ้อมรอบที่ 2 ที่เหลืออยู่แล้วก็แน่นอน Sprint Race นะฮะ รวมทั้ง ในส่วนของทาง Moto3 Moto2 ยังจะต้องไปลุ้นไปตัดสินกันนะครับในการฝึกซ้อมรอบสุดท้ายว่าใครจะได้เข้าไปใน Q2 ก็ไปลุ้นน้องก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งไทยของเรานะครับที่รอบนี้ก็มาดีนะฮะอยู่ใน top 5 top 6 ได้ทั้ง 2 รอบชิวๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเอาวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับคงจะมาเจอกับเพื่อนๆบ่อยแล้วล่ะเพราะว่าจะต้องมีข้อมูลมาวิเคราะห์มาอะไรกันเนี่ยหลายอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ